นั่งสมาธิทำให้เป็นตัวอย่าง แก่ คนทุกคน คนทุกคนถ้า ตั้งอยู่ในสติตั้งอยู่ในสมาธิ จะละอายต่อบาป ไม่กล้าทำบาป ชีวิตของคนเรามันสั้นลูก ไม่ว่าเราจะเกิดเป็นคนหรือเป็นสัตว์ สุดท้ายมาก็หนีไม่พ้นความตาย ชีวิตของคนเรามันสั้นลูก ตั้งใจทำสมาธิ การทำสมาธิคือการทำบุญที่สุดยอด คือการทำบุญที่ เหนือสิ่งอื่นไม่มีนอกจากสมาธิ ทำให้เป็นตัวอย่างแก่คนทั่วไป เราใช้ความน่ารักของเรา ให้เป็นตัวอย่างแก่คนทั่วไป นั่งสมาธิบ่อยๆ ทำทุกวันวันละหนึ่งนาทีก็พอ เอาจิตของเราดูที่ลมหายใจ ดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ จิตของเราดูที่ลมปลายจมูก เป็นอานาปานสติ อานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจ ไม่ต้องนึกถึงอดีตที่ผ่านมา ไม่ต้องนึกถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึง ให้เราอยู่กับปัจจุบันลูก จิตของเราอยู่กับปัจจุบัน